สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเกมที่ สี่ ประจำเช้าวันพุธที่ สิบเจ็ด สิงหากันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่เบอร์มิงแฮมเปิดบ้านเสมอกับวัตฟอร์ดไป หนึ่งหนึ่ง บริสตอลซิตี้เอาชนะลูตันทาวน์ สองศูนย์ เบอร์ลี่เสมอกับฮาวไป หนึ่งหนึ่ง คู่ของโคเวนทรีซิตี้กับวีแกนอันนี้เลื่อนเตะนะฮะ ไปต่อกันที่นอริชซิตี้เฉือนเอาชนะฮัดเดอร์ฟิลด์ไป สองหนึ่ง เปรสตันเสมอกับลอตเทอร์แฮม ศูนย์ศูนย์ ซวนซีเสมอกับมิลวอลไป สองสอง แล้วก็ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์แพ้ให้กับแบล็กพูลไป ศูนย์หนึ่ง แล้วก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยจ่าฝูงยังคงเป็นแบล็กเบิร์นที่เก็บไป เก้า คะแนน อันดับ สอง กับ สาม ตอนนี้เป็นฮาวกับวัตฟอร์ดเก็บไปทีมละ แปด อันดับ สี่ มิลวอลมี เจ็ด อันดับ ห้า ถึงอันดับที่ เจ็ด ครับ มีคาร์ดิฟ เพรสตัน แบล็กพูลที่เก็บไปทีมละ หก ในขณะที่โซนท้ายตารางครับ สาม ทีมสุดท้ายเวสต์บรอมกับลูตันมีทีมละ สอง แล้วก็โคเวนทรีครับลังบวยที่ หนึ่ง คะแนน แล้วเดี๋ยวทิ้งท้ายกันที่โปรแกรมในค่ำคืนวันพุธนี้นะฮะก็จะมีสโต๊กเปิดบ้านเจอกับมิดเดิลสเบอร์ เรดดิ้งพบแบล็กเบิร์น เชฟยูเจอซันเดอร์แลนด์ แล้วก็ทางเวสต์บรอมเจอคาร์ดิฟ